คิงซองยี่ห้อนี้ไม่ได้มีแต่ล้อเดียวไฟฟ้าแล้วนะครับ นี่ Kingsong N สิบเอ็ด Cheetah ราคา สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเงี้ยว Kingsong N สิบเอ็ด Cheetah มาพร้อมกับล้อขนาด สิบเอ็ด นิ้ว กำลังมอเตอร์รวมทั้งหน้าและหลังอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย วัตต์ และ peak สูงสุดที่ สามพันหกร้อย วัตต์ ขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ หกสิบ โวลต์ ยี่สิบสองจุดสี่ แอมป์อาวร์ top speed หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางต่อ หนึ่ง การชาร์จ แปดสิบ กิโลเมตร น้ำหนักรวมอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด กิโลกรัม รับน้ำหนักคนขี่ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ระยะเวลาต่อ หนึ่ง การชาร์จ เก้าถึงสิบเอ็ด ชั่วโมง กันน้ำมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสี่ มาครับมาดูชิ้นส่วนภายนอกของเขากันก่อนดีกว่าครับ สีสันของเขาเนี่ยจะเป็นโทนดำนะ แล้วก็มีตัดสีฟ้า ความกลมในตัวนี้จะไม่มีเลยนะ มีแต่ความเหลี่ยมแผดยางด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเส้นตรง สีฟ้าตรงนี้ก็เป็นยางนะครับ เป็นเส้นตรงเหมือนกัน มาดูด้านบน อย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัดเลยนะ เบรกของเขาจะเป็นเบรกซูม ส่วนตัวประกับมือของเขาเนี่ยจะเป็นยางครับ รองรับฝ่ามือเราได้ดีมาก เวลามือเหงื่อออกนี่ไม่มีลื่นแน่นอน ตัวคันเร่งของเขาครับใช้นิ้วโป้งนะสำหรับใครที่ถนัดการขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าด้วยนิ้วโป้งอาจจะเป็นแบบเลื่อนลงเลื่อนขึ้นอยู่หมัดเลยนิ้วโป้งนิดเดียวไปเลยครับส่วนทางด้านซ้ายนี่กระดิ่ง เขาให้มาเลยนะแต่ว่าทางร้านของ Chew Inno Tech เนี่ยเขาให้เป็นแตรแล้วก็สัญญาณนิรภัยให้แถมมาเลยนะถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อเอาไว้ใช้คู่กับกระดิ่งเวลาแบบอยู่บนฟุตบาท แค่นี้พอแต่พออยู่บนถนนก็กดปันปันนี่เต็มที่ไปเลย ด้านบนนะครับหลักๆที่เป็นไฮไลท์ที่อยากให้ดูนี่คือหน้าจอเขาเลยมันจะเหมือนกับสกูตเตอร์ในเมืองไซส์เล็กๆแบบว่าสำหรับคนเมืองแต่ว่าพอมาอยู่ในร่างใหญ่ปั๊บเนี่ยจอเขาถูกขยายใหญ่ขึ้นตัวเลขก็จะเห็นชัดขึ้นความสว่างก็ค่อนข้างสว่างใช้งานได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยครับตรงหน้าจอเนี่ยปุ่มจะมีเพียงปุ่มเดียวสามารถทำได้ทั้งเปิดปิดเครื่องเปิดปิดไฟหน้าที่อยู่ด้านล่างบอกความเร็วณขณะนั้นและสามารถกดเปลี่ยนบอกกำลังไฟที่เราใช้ขณะนั้นได้ครับบอกเป็นหน่วยโวลต์แล้วก็หน่วยแอมป์เราสามารถเปลี่ยนสลับดูได้เลยบอกว่าเปิดปิดไฟอยู่หรือเปล่ามีบอกหมดเลยถ้ามี error เขาก็จะบอกแล้วก็ในแอปพลิเคชันสามารถกดล็อกเครื่องได้ถ้าเกิดเราล็อกในแอปพลิเคชันตรงหน้าจอก็จะขึ้นเป็นกุญแจคล้องไว้เลยก๊อกตัวแบตเตอรี่ก็บอกทั้งหมดห้าขีดครับนี่ตอนนี้เหลือสี่ขีดแล้วเดี๋ยวเอาไปซิ่งต่อได้อีกเยอะเลย อ่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเราใช้แอปพลิเคชันได้แอปพลิเคชันเดียวกับล้อเดียวไฟฟ้าเลยครับเขาใช้ร่วมกันเลยคือเราสามารถ login เชื่อมต่อบลูทูธเข้าไปปั๊บเราตั้งค่าอะไรได้เยอะแยะมากกว่าตรงหน้าจอนี้อีกครับเห็นหน้าจออย่างเงี้ยผมบอกเลยครับว่าดีมากๆเลยสำหรับคนที่ใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้าเล็กๆในเมืองมาก่อนอยู่แล้วคุณจะคุ้นเคยกับหน้าจอแบบนี้ปุ่มแบบนี้ปุ่มเดียวคุณเข้าใจง่ายๆเลยกดสองทีเปลี่ยนโหมดกดหนึ่งทีสั้นๆเปิดปิดไฟเหมือนกัน standard standard ส่วนตัวแฮนด์ของเขานะครับก็จะเป็น handlebar นะแล้วก็ตัวล็อกของเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วก็ดูแข็งแรงสามารถไขน็อตสี่ตัวนี้ปรับองศาแฮนด์ได้นะครับเอาตามที่สะดวกเอาตามที่ชอบเลยแต่อันนี้คือ standard แล้วจะเอาคว่ำจะเอายังไงก็เอาเลย มาดูด้านหลังครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่เวลาเราพับเก็บแล้วก็เกี่ยวสามารถยกขึ้นได้เลยอ่าแข็งแรงดูดีครับสีดำ anodize แต่ก็เป็นรอยง่ายอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันต้องไปขูดกับตัวเกี่ยวก็เนี่ยเป็นรอยแล้วตัวคอของเขาจะยึดด้วยน็อตสี่ตัวนะครับค่อนข้างดูแข็งแรงเลยมั่นใจได้ว่าแฮนด์จะไม่เบี้ยวไม่บิดซ้ายบิดขวานี่ล็อกปั๊บตรงสายไฟจะสังเกตนะว่าสายไฟก็ซ่อนตามระเบียบของสกูตเตอร์แบบราคาแรงๆนะสายไฟมันต้องซ่อนเป็นระเบียบนี่จากคอไล่ลงมาข้างล่างนี่ไฮไลท์เหมือนกันตรงนี้สะดุดตาไม่เคยเห็นรุ่นไหนเขาทำนี่นะครับมาดูตัว safety lock ของเขาเวลาพับคอหรือว่ากางตัวสกูตเตอร์ออกมาเล่นเนี่ยเราก็จะมีตัวยางนี่แหละเอาไว้เป็น safety lock ไม่ให้มันหลุดออกมาแล้วก็เวลาถอดก็ปลดง่ายๆเลยครับเขาจะมีตัวเกี่ยวกับตัวล็อกเอาไว้นะเวลาเราจะปิดแค่ step เดียวเลยง่ายๆแล้วก็เอายางมาเกี่ยวไว้แฟบนี่แข็งแรงไม่มีหล่นแน่นอนไม่มีหลุดแน่เวลาขับ ตัวไฟหน้าของเขานะครับจะอยู่ด้านล่างนะแล้วก็ไม่ได้ built-in นะเป็นไฟ external คือแยกออกมาข้างนอกเลยแล้วก็จะลิงก์ไฟต่อเข้าไปด้านในคอเนี่ยครับเพื่อที่จะเปิดปิดจากตัวปุ่มปุ่มเดียวที่เครื่องได้เลยนี่ปิด เปิดโดยการกดสั้นๆที่ปุ่มหรือเราจะเปิดในแอปพลิเคชันก็ได้นะเปิดปิดได้เลยไม่สามารถแต่งไฟอะไรได้ถ้าเกิดอยากจะจัดองศาแหงนหรือต่ำอะไรอย่างเงี้ยปรับง่ายๆเลยไม่ต้องเข้าแอปไขน็อตแล้วเอามือจับได้เลยครับแล้วก็ยึดให้แน่นชอบองศาไหนเรากำลังจะไปขี่แบบไหนเนี่ยปรับไฟเผื่อรอไว้เลยแล้วก็ล็อก แล้วไฟอีกจุดหนึ่งครับเป็นไฟ อาร์ จี บี ครับมีทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยตัวไฟ อาร์ จี บี เนี่ยครับสามารถแต่งสีได้ในแอปพลิเคชันเลยนะคุณจะเลือกสีไหนมันจะมีวงกลม Color List มาให้เลยคุณก็เลื่อนเอาเลยคุณอยากจะเอาสีไหนเลือกเอาไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสีนั้นแล้วก็สามารถเปลี่ยนแบบจะวิ่งแบบวิ่งอย่างนี้หรือจะวิ่งแบบวูบวาบได้หมดปรับในแอปได้เลยมาดูที่ไฟท้ายครับตัวไฟท้ายจะอยู่ที่บังโคลนหลังนะจะยื่นออกมาหนาค่อนข้างหนาเลยแหละแล้วตัวไฟเนี่ยถ้าเกิดเราใช้กลางวันนะครับโดยที่ไม่เปิดไฟหน้าเนี่ยไฟท้ายมันจะไม่เปิดนะครับแต่เวลาเบรกเนี่ยไฟจะกระพริบปิ๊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 บอย่างนี้ส่วนกลางคืนถ้าเราเปิดไฟหน้าปั๊บตัวไฟท้ายจะสว่างขึ้นมาแล้วเมื่อเราเบรกมันจะไม่กระพริบแล้วครับคราวนี้มันจะขึ้นวาบแช่เลยจนกว่าเราจะปล่อยแฟบ ดับ ไม่ดับเป็นไฟท้ายอ่า ต่อมาครับบังโคลนครับอยู่ติดกับตัวไฟท้ายที่บอกเมื่อกี้เลย บิ้วมาเป็นชิ้นเดียวเลยครับทำด้วยพลาสติกค่อนข้างแข็งแรงเลยนะจับก็ไม่มีโยกเยกมากนะครับก็มีโยกโยกอยู่แต่ด้วยความที่มันเป็นพลาสติกอะนะมันก็ต้องมีให้ตัวบ้างแต่ว่าความแข็งแรงเนี่ยต้องบอกเลยว่าน่าจะทนทานใช้ได้เลยยึดอยู่กับตัว swing arm นะครับเวลาเราขย่มหรือโยกไปมาเนี่ยตัวบังโคลนก็จะเคลื่อนที่ไปพร้อมกับตัว swing arm ไม่โดนล้อไม่โดนยางมาดูบังโคลนอีกชิ้นหนึ่งครับตัวนี้เอาไว้กันน้ำดีดขึ้นมานะครับทำด้วยพลาสติกวัสดุเดียวกันกับบังโคลนตัวข้างหลังนี้เลยค่อนข้างแข็งแรงบางคนก็จะเหยียบไปถึงตรงตัวบังโคลนนี้เลยแต่ก็ไม่แนะนำให้ลงน้ำหนักเยอะนะครับมันอาจจะหักได้ตรงที่ลงน้ำหนักได้เนี่ยคือตรงนี้ครับเป็นจุดพักเท้าเขามีมาให้เลยนะทำด้วยอลูมิเนียมแข็งแรงครับอันนี้เหยียบได้เต็มที่เลยคุณจะลงน้ำหนักแค่ไหนก็ไม่มีหัก มาดูตัวล็อกต่อเลยนี่ตัวล็อกเวลาเราพับคอแล้วก็ที่บอกว่าให้เอามาเกี่ยวคือตัวนี้เลยครับค่อนข้างดูแข็งแรงเลยนะครับแล้วก็เวลาที่เราเอามาเกี่ยวเนี่ยมันจะมีการคืนครับทำให้มั่นใจได้ว่าเวลาเรายกเนี่ยไม่มีหลุดแน่นอนในบางรุ่นเนี่ยเวลาที่เราง้างขึ้นมาแล้วมันจะค้างอยู่อย่างนั้นเลยครับแล้วก็ไม่คืนตัวไม่ดีดกลับอย่างนี้มันก็เวลาเรายกแล้วเอาลงแล้วเอาขึ้นอีกทีเนี่ยมันจะชอบหลุดอันนี้มั่นใจได้เลยว่าไม่มีหลุดนี่ครับตัวเด็กของเขาที่บอกว่าเป็นยางเนี่ยเป็นยางทั้งหมดเลยนะตรงสีฟ้าๆนี่ก็เป็นยางครับคือต้องชมเขาเลยนะว่าวัสดุที่เป็นยางกับวัสดุที่เป็นพลาสติกเนี่ยมันทำสีให้ตรงกันยากมากเลยนะครับแต่ว่าเขาทำมาได้ตรงแบบสีตรงไม่มีต่างกันเลยครับทั้งๆที่อันนี้เป็นยางนะด้วยวัสดุที่เป็นยางเนี่ยทำให้การยึดเกาะก็ค่อนข้างกระชับนุ่มแล้วก็ทำความสะอาดง่ายครับเอาผ้าชุบน้ำเช็ดปื๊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 ดเช็ดแห้งอีกทีนึงสะอาดแล้วครับ ระบบรับแรงกระแทกของ เอ็น สิบเอ็ด เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับจะเป็นระบบลูกยางทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยลูกยางเนี่ยมันจะดีอย่างนะครับคือมันจะให้ความแน่นความหนึบเวลาเราลงหลุมแล้วก็ความเงียบที่ได้ของเขาเนี่ยคือเงียบแบบเงียบเลยนะไม่มีเสียงเอียดอาร์ตอะไรเลยเพราะมันเป็นลูกยางครับมันก็จะผ่านไปแบบเงียบๆ ตัวยางของเขาจะเป็นยางออฟโรดแบบกว้างพิเศษเลยหน้ากว้างถึง สองจุดห้า นิ้วครับเป็นยาง tubeless นะเติมลมอย่างเดียวดูแลง่ายๆเลยครับทนต่อการใช้งานอายุใช้งานแบบยาวๆลักษณะยางแบบนี้ต้องบอกว่าขี่ได้ทั้งทางเรียบแล้วก็ทางฝุ่นนะครับแต่ทางเรียบก็อาจจะไม่ใช่ลักษณะเด่นของเขาถ้าจะให้เด่นๆเลยเนี่ยน่าจะต้องไปทางฝุ่นครับนี่ขึ้นชื่อว่ายางออฟโรดอ่ะส่วนขนาดล้อของเขาเนี่ยอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ จะแซงไปไหนพ่อหนุ่ม ตัวมอเตอร์ของเขานะครับกำลังจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ รวมหน้าและหลังแล้วเนี่ยก็จะเป็น สองพันสี่ร้อย วัตต์ และ peak ของเขาเนี่ยจะได้สูงสุดอยู่ที่ สามพันหกร้อย วัตต์ นั่นก็คือหน้า หนึ่งพันแปดร้อย หลัง หนึ่งพันแปดร้อย คือแบบว่าเอาให้สุดไปเลย พวกกำลังแรง peak ของไฟพวกนี้เอาไว้ใช้ตอนเราออกตัวเร่ง แรง torque หรือว่าขึ้นทางชันครับทำให้เราไต่ทางชันได้ดีใช้กำลังไฟแบบ over ได้ถึง สามพันหกร้อย วัตต์ ตัวเบรกของเขาที่ให้มาเป็นเบรกซูมนะครับไฮดรอลิกดิสเบรกทั้งสองด้านเลยนะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ส่วนตัวมอเตอร์เนี่ยก็จะทำหน้าที่เบรกไฟฟ้าครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังเช่นเดียวกัน เราสามารถตั้งค่าการเบรกให้ regen หรือชาร์จไฟคืนได้นะครับในแอปพลิเคชันว่าจะให้ชาร์จไฟคืนมากน้อยแค่ไหนตั้งค่าได้เลยครับ ผ่านมาได้ไงวะ โคตรงงตัวแบตเตอรี่ของเขาจะอยู่ด้านใต้นี้นะครับนี่วัสดุเป็นเหล็กอลูมิเนียมแข็งแรงเลยนะด้านใต้กันกระแทกอย่างดีไม่สามารถถอดออกมาชาร์จได้นะครับเวลาชาร์จจะต้องเสียบชาร์จที่ตัวเครื่องอย่างเดียวนะครับโดยความจุแบตของเขาจะอยู่ที่หกสิบโวลต์ ยี่สิบสองจุดสี่ แอมป์อาวครับการชาร์จก็ชาร์จง่ายๆเลยนะนี่เอาที่ชาร์จมาเสียบตรงนี้ได้เลยเขาจะให้ที่ชาร์จมาเป็นสองแอมป์ระยะเวลาในการชาร์จก็ เก้าถึงสิบเอ็ด ชั่วโมงระบบการชาร์จของเขาเนี่ยจะมีอยู่ระบบหนึ่งที่เรียกว่า hyper charge ครับสามารถรองรับการชาร์จไฟเข้าได้ถึงสิบแอมป์ถ้าอยากจะชาร์จไวๆก็ hyper charge เลยครับ สองถึงสาม ชั่วโมงก็เต็มแล้วมาพูดถึงโหมดของเขากันบ้างครับโหมดของเขาจะมีทั้งหมดสามโหมดนะครับโหมดแรกเนี่ยจะจำกัดความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนโหมดที่สองเนี่ยจำกัดอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงและโหมดที่สามเต็ม max เลยครับ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปได้เลย หนึ่ง สอง เปลี่ยนโหมดไป อันนี้โหมดหนึ่ง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง Cruise Control บ้างนะครับตัว เอ็น สิบเอ็ด Cheetah เนี่ยมี Cruise Control ด้วยนะครับกดค้างไว้ที่คันเร่งครับสามวินาที หนึ่ง สอง สาม Cruise Control เรียบร้อยแล้วคุณสามารถตั้งค่า Cruise Control ได้นะครับว่าอยากจะกดคันเร่งค้างไว้กี่วินาทีก็ได้มีตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบวินาทีตอนแรกผมลองหกวินาทีไม่ work อ่ะผมลองรักษาความเร็วหกวิมันมันทำไม่ได้จริงๆอ่ะมันยากมากผมก็เลยเปลี่ยนเป็นสามวินาทีพอเป็นสามวินาทีง่ายเลยครับทีนี้แป๊บเดียวมันก็ Cruise Control แล้ว เนี่ยตึ๊ดๆผมก็ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้เลยฝากด้วยครับไป วู้ฮู้ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนแบบแมวป่าพร้อมจะขย้ำเหยื่อเงี้ยวชีต้าครับบิดเป็นมาเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น dual ครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น dual เรียบร้อยแล้ว สุดของจริงอันนี้ไป ลองกันมาทั้งวันแล้วครับมาสรุปกันเลยดีกว่าครับว่าคันนี้นี่เหมาะกับใครสำหรับผมนะผมมองว่าใครที่มีงบไม่เกิน ห้าหมื่น หรือตั้งงบไว้ ห้าหมื่น เนี่ยไม่เกินนี้ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะที่คุณน่าจะสนใจเพราะว่าให้ความครบมาค่อนข้างครบเลยสำหรับคนที่ชอบสายลุยเนี่ยถูกใจแน่นอนส่วนใครที่อาจจะลุยบ้างไม่ลุยบ้างเอาไว้ใช้บนถนนไว้ใช้ในชีวิตประจำวันมันก็ยังทำงานได้ดีครับเรียกว่าเป็นใช้ชีวิตประจำวันได้แล้วก็ถ้าอยากเอาไปลุยก็เอาไปลุยได้ในราคาที่เอื้อมถึงและ Kingsong เนี่ยไว้ใจได้เลยในเรื่องของคุณภาพเพราะว่าเขาทำล้อเดียวมาก่อนนานมากๆแล้วแล้วจนมาถึงตอนนี้เขาเอาทีมผลิตเนี่ยมาวิจัยมาผลิตตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้าและนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับ N สิบเอ็ด Cheetah ครับขอบคุณ Chew Innotech นะครับที่ให้ Kingsong N สิบเอ็ด Cheetah คันนี้มาลองอขอบคุณมากๆครับผมสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Streetmeet ด้วย ไปแล้วครับพร้อมจะขย้ำเหยื่อแล้ว